สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ เช่นเดียวกันครับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำแล้วก็ทดสอบนะครับเป็นทดสอบก่อนส่งนะครับเป็นเตา ปิ้ง ปิ้งย่างไส้กรอกนะครับไส้กรอกอีสานนะครับที่เสียบเป็นไม้ๆนะครับนะครับตัวนี้เราทำเป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้ม ข้างละสิบหก สิบหก สิบหกไม้นะครับรวมกันก็สามสิบสองนะครับสังเกตนะครับเวลาเราปิ้งเนี่ย ก็ลูกค้าเคยเห็นตัวปิ้งไส้กรอกนะฮะที่เป็นใช้ถ่านเนี่ยเวลาปิ้งเขาจะวางด้านนอกอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่นี่เขาเปลี่ยนมาวางด้านในอย่างนี้นะครับพอวางด้านในอย่างนี้สังเกตนะครับ เวลาน้ำมันลงไปเนี่ยจะลงตรงกลางนะครับลงตรงกลางก็จะไม่มีควันอันนี้เขาเรียกเตาปิ้งย่างไส้กรอกไม่มีควันนะครับ แล้วก็ตัวด้านในนี่นะครับ ทำจากหัวอินฟราเรดนะครับก็ จะไฟออกมาเสมือนถ่านเหมือนเตาถ่านนะ จะประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ยัง อบอวนก็คล้ายๆปิ้งเตาถ่านนี่แหละครับแต่นี้ว่าเราเปลี่ยนมาใช้แก๊สนะครับซึ่งหัวอินฟราเรดเนี่ยจะไม่มีเปลวนะครับจะมีแต่เป็นแดงๆเหมือนเตาถ่านเลยนะครับเวลาปิ้งปุ๊บตัวนี้อย่างที่ลองให้ลูกค้าดูนะครับ ที่คุณลูกค้าดูตัวนี้นะครับ เวลาวางเนี่ยก็ สุกทั่วนะครับคุณลูกค้าสุกทั่ว สุกทั่วแล้วก็เป็นเตาที่ว่าใช้แก๊สอย่างเดียวไม่ต้องใช้พัดลมไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับนี่ฮะวางอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับถ้าน้ำมันน้ำมันลงไปก็ลงตรงกลางที่ไม่มีควันเพราะว่าน้ำมันไปลงตรงกลางแล้วมันก็ไม่โดนไม่โดนแผง ไม่โดนแผง แผงอินฟราเรดก็เลยไม่มีควันนะครับก็เหมาะสำหรับนะครับที่ไปปิ้งตาม ชุมชนนะครับหรือตามตลาดนัดนะครับที่ไปอยู่ใกล้ๆเขานะครับเพราะว่าการปิ้งไส้กรอกเนี่ย ควันเยอะมากนะครับเพราะน้ำมันมันเยอะนะครับถ้าไปปิ้งแบบ ไม่ไม่แบบ แบบไม่แบบมีควันเนี่ยจะไปรบกวนคนข้างๆเขานะครับเขาก็จะร้องเรียนกันได้นะครับก็มาใช้เตาตรงนี้เร่งรีนะครับบางทีก็ปิ้งข้างเดียวก็ปิ้งได้นะครับเพราะว่ามีสองข้างซ้ายขวานะครับจะอุ่นข้างเดียวก็อุ่นได้ด้วยนะครับก็ประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็ ไม่ต้องมาจุดเตาถ่านนะครับซึ่งบางครั้งลมพัดมาอ้าวขี้เถ้าไปโดนคนอื่นเขาก็ทะเลาะกันได้นะครับนี้เรามาดูไฟด้านในนะครับ มาดูไฟด้านใน นะครับ เสียง อ่านะครับนี่จะจะเป็นอย่างนี้เลยครับสักพักหนึ่งแดงเดี๋ยวแดงเหมือนเตาถ่านนะครับสมมติว่าตัวนี้แรงสุดเราจะเบาก็ลดลงมาได้ครับก็ทำเหมือนเตาบ้านเรานี่แหละครับเหมือนเตาบ้านเรานี่แหละแต่ว่าเราเป็นระบบ ปิ้งแก๊สนะครับมาปิ้งแก๊สน่าใช้จริงๆนะครับก็สะดวกสบายด้วยสะอาดพลังงานสะอาดนะครับมองแล้วก็น่าทานนะครับพิเศษนะครับเตาตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่ปิ้งเราก็ซื้ออุปกรณ์เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับถ้าเราไม่ปิ้งแบบนั้นเราจะมาปิ้งหมูปิ้งหรือปิ้งอย่างอื่นก็เพียงแต่ซื้อตะแกรงตัวนี้เพิ่ม นะตะแกรงตัวนี้เพิ่มมานะครับก็กลายเป็นเตาปิ้งย่างธรรมดานะสามารถปิ้งหมูได้นะครับหรือจะปิ้งไส้กรอกแบบนอนก็ปิ้งได้เหมือนกันนะครับก็ลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็ทักทายเข้ามานะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับเรารับประกันสินค้าถึงหนึ่งปีเต็มนะครับก็มีปัญหานะครับเราสามารถคุยทางไลน์และแก้ปัญหากันได้อะไรมีตลอดนะครับพิเศษหัวเตาแบบนี้ลืมบอกลูกค้าไปนะครับเตาด้านล่างเนี่ยหัวเตาเนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนทีละแผ่นนะครับตัวนี้เปลี่ยนทีละแผ่นนะครับเวลาเสียนะเปลี่ยนทีละแผ่นได้ไม่ต้องซื้อยกชุดนะครับนะครับแล้วก็มีถาดรองน้ำมันเนี่ย มีถาดรองน้ำมันด้วยนะครับสแตนเลสทั้งตัวนะครับคุณลูกค้านะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าทางร้านตลาดไทแก๊สคงได้ บริการคุณลูกค้านะครับขอบพระคุณมากนะครับก็กราบสวัสดีครับสวัสดีครับ